อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
พามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ดูเห็ดเลยนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ วันที่สองที่เรามาเก็บเห็ดครั้งสองนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่ก็มาเดินมาอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง ก็เจออีกแล้วนะคะ แม่นางฟีนเตรียมมีดมาตัด เจออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูป่าก่อนนะ ไปอีกแล้วก็ เจออีกแล้วนะคะพี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวาน
ที่นี่
นะคะ อย่า ทางนู้นก็มีค่ะนะ ทางนู้นมองไปรำไรมีค่ะ
เร็วเร็ว
เต็มเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานของเราดูป่านะคะ ในตรงนี้ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โหใหญ่มากเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ไปทางนู้นก็เจออีกนะคะ เนี่ยเยอะเลยค่ะ โอ้โหค่ะ โอ้โห
เร็ว
เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดอุ้ยที่นู่นก็เจอค่ะ
ที่นี่ เฮีย
อย่าอุ้ยอันนี้มันกำลังเกิดที่มิที่โมะค่ะ อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ
Los und los.
มาตรงนี้ก็เจออีกนะคะเนี่ย อู้เยอะแยะเลยไปหมดเลยค่ะ มีแต่อันใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งหวานของเรานะคะเนี่ย ค่ะ โอ้โหเยอะแยะมากไปเลยค่ะ ค่ะอุ้ย เยอะมากเลยค่ะอุ้ย เก็บไม่หวั่นไม่ไหวแล้วค่ะ เนี่ย อันเล็กๆชอบอันเล็กๆใหญ่ๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นั่นมองไปก็เห็นนะคะ นะมองไปข้างในลึกๆก็เห็นค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้ยเก็บสนุกมากเลยเห็ด ใหญ่เลย แล้วมันก็เจออีกแล้วค่ะ ในเห็ดก็จะมีลักษณะใหญ่อย่างนี้แต่แม่น้องฟินจะเอาดอกตุมๆนะคะ ถ้ามันตูมมันบานมากเราก็จะไม่เอาเจออีกแล้วค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นั่นก็เจอค่ะ ไปตรงนู้นแต่ขนาดนี้เราจะไม่เก็บเอานะคะ จะเยอะมากค่ะ และแล้วเราก็ออกมาจากป่าเห็ดแล้วนะคะเราก็ได้เห็ดมาถุงหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนี่ยก็ นางฟินเก็บมาแต่พอกินเนาะก็ได้ถุงแล้วก็จะเตรียมล้างแล้วก็จะเตรียมแกงเห็ดเนาะแม่น้องฟินก็จะเตรียมแกงเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม แม่น้องฟินก็เอามาเนี่ยยังไม่ได้ล้าง กระปิกระปุค่ะเนี่ย ไม่เอาต้นใหญ่ค่ะถ้าต้นใหญ่ก็แบบเนี่ยประมาณเนี้ยแต่มันก็ดอกอ่อนๆนะคะ ค่ะแม่น้องฟินก็ได้เห็ดมาเนี่ยค่ะ ไอ้ถุงมันเนี่ยน้องแม่ฟินก็จะเลือกเอาแต่เห็ดที่แบบว่า อ่อนๆนะคะ กำลังจะแกงอร่อยเลยแม่วันนี้แม่น้องฟินจะแกง ใส่ใบนางรักของฝรั่งเนาะค่ะ อันนี้กำลังเกิด เยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ มันจะเป็นรอยต้นไม้ทับหน่อยเนาะค่ะ ก็ได้มาถุงเบ้อเริ่มเลยค่ะ แม่น้องฟีนอ่ะต้องเอาออกมาจากถุงนะคะ ไป นะคะ ต้นอ่อนๆนะคะแม่น้องฟีนเลือกเอาต้นอ่อนๆถ้าใหญ่ๆก็มีนะคะเนี่ย ประมาณนี้เยอะแยะเลยแต่แม่น้องฟีนไม่ค่อยเอามาเพราะว่า จะเลือกเอาแต่อ่อนๆเนาะค่ะ แม่น้องฟีนจะเลือกเอาแต่อ่อนๆกระปุกกระปินี่ เห็นไหม อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ได้มาถุงเบอเริ่มเลยนะคะ นี่โอ้ยอันนี้กำลังขึ้นแบบยอดกระปุกกระปิแกงอร่อยวันนี้แม่น้องฟินก็จะแกงคงแกงกินไม่หมดแล้วค่ะ คงต้องลวกแล้วก็แช่น้ำร้อนไว้นะคะ แช่น้ำร้อนไว้อีกทีหนึ่งลวกต้มน้ำร้อนสักให้มันร้อนเดือดแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ล้างเห็ดให้สะอาดแล้วก็ลวกแล้วก็ ลวกพอลวกแป๊บหนึ่งสัก5 นาทีนั่นแหละค่ะลวกปุ๊บก็เอาขึ้นเลยพอเอาลงเลยปุ๊บก็เอาขึ้นแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วแม่น้องฟีนก็จะใส่ถุงแพ็ค แล้วก็ใช้เอาไว้ช่องแข็งกินได้นานตลอดเลยค่ะกินได้นานตลอดปีเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีแต่ตู้เย็นจะแช่เพราะเห็ดมันเยอะ ค่ะเห็นไหม กระปุกกระปิแม่น้องฟีนจะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆเล็กๆตูมๆบานๆตูมๆ คือไม่เอาแบบหนามากค่ะนี่ กำลังเกิดอร่อย นี่ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวสักพักแม่น้องฟีนก็จะล้างนะ เนี่ยให้ดูได้ถุงเบอเริ่มเลยค่ะยังออกไม่หมดนะคะเนี่ย เห็ดแม่น้องฟีน เห็นไหมคะมีแต่อ่อนๆ <laughs> เอามีดไปหั่น มา เห็นไหม กระปุกกระปิ เต็มค่ะ โอ้ยเนี่ยตัวนี้น่ะโอ้ยละอ่อนละแอนเต็มเลยค่ะเนี่ย เยอะมากค่ะ ยังไม่หมดนะคะเนี่ย เยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟินก็จะทำการล้างเนาะค่ะ ก็ แม่น้องฟินก็เก็บเห็ดปีนี้ก็เห็ดเยอะนะคะ ถ้ามีเวลาไปเก็บทุกวันก็คงจะเยอะนะคะ คงจะเยอะมากเลย ถ้ามีเวลาไปเก็บทุกวันเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนด้วยเด้อค่ะ แล้วแม่น้องฟีนก็จะตามไปหาทุกบ้านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูและรับชม เป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แม่น้องฟีนขอตัวไปล้างเห็ดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ